เล่นโยคะวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วย Cat and Cow กันนะครับ หายใจเข้าเงยหน้าแอนหลัง หายใจออกโกงหลังคางชิดอก หายใจเข้าเงยหน้าแอนหลัง หายใจออกโกงหลังคางชิดอก หายใจเข้าเงยหน้าแอนหลัง หายใจออกโกงหลังคางชิดอก จากนั้นกลับมาในท่าปกตินะครับ เสร็จแล้วเราจะฝึกในท่า tiger หรือท่าเสือกันนะครับ หายใจเข้ายกเท้าขวา ยื่นมือซ้ายนะครับ ค้างเอาไว้ห้าลมครับ เสร็จแล้วมือซ้ายอ้อมไปด้านหลังจับข้อเท้าขวาดีดเท้ายืดอกค้างไว้ห้าลมครับ เสร็จแล้ววางมือวางเข่านะครับ จากนั้นหายใจเข้ายกเท้าซ้ายยกมือขวานะครับ ค้างไว้ห้าลม เอามือขวาอ้อมไปด้านหลังจับข้อเท้าดีดเท้ายืดอกครับ ค้างไว้ห้าลมนะครับ เสร็จแล้ววางมือวางเข่านะครับ เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้ให้สองท่าคือ Cat and Cow และก็ท่า Tiger นะครับ การฝึกโยคะบ่อยๆนะครับทำให้ร่างกายของเรา fit and firm นะครับ ตัวผมเองอายุ หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ ยิ่งฝึกโยคะนะครับ ยิ่งสนุกนะครับ และบุคลิกก็ดีงามนะครับ ทุกวันนี้มั่นใจในตัวเองนะครับ อย่าลืมฝึกฝนโยคะกันนะครับ เยี่ยมครับ